กราบสบายดีพี่น้องสบายดี มามามาทุกคนมาเนี่ย มากินจุ่มปลากับเรามีเด้อมัน จุ่มปลานิล แล้วก็ สาวจานพร้อม สาวจานอยู่บ้างนั้น สำหรับเครื่องจุ่มครับ นี่ละ อันนี้ อันนี้ อะไร เพราะว่าจุ่มโดนมันชิเละปลา จุ่มเราก็มากินเลย แซ่บๆกัน ผักมาเป็นสวนเลย อืม ออกหวานจังเลยเนาะแซ่บแซ่บส้มหวาน คนลายปาน เละ นี่มันเละนะปล่อยปลาไว้นะเอาออกก่อนแล้วจึงเอาเข้าใหม่ เอาบ่เขา อืม ลงหลายเละแล้วนี่ แล้วสั่ง อืม นี่เห็ดเข็มก็มี เด็ดเลยล่ะเห็ดเข็ม
ให้มันสุกๆด้วย
เห็ดเข็มนี่ต้องสุกๆด้วยนะทุกคนเนาะอันบ่สุกนี่เบื่อเขา โอ้เส้นดำ งามเยี่ยม อันนี้ครับ ผักบัว
เบิด
นี่ เด็ดว้าว ลึกครับเส้นดำ เดี๋ยวมีใส่ เล็กน้อยเดียว มองบ่เห็น
จะเออ
สุกกัน
เพิ่นจำบ่อยากสุกกินบ่
น้ำใส่ ติดนายกครับ ต้องสำดันดู เป็นผัก คนละ
เอาเผ็ด ผักมันใส่
นี่ผักหมดเนาะ
เส้นบ่ต้องใส่
ผักลงผักผม มีหมักซุปเดี๋ยวกะ ผักเนาะ
ผักนี่มัน
เค็ม มาอันนี้เต้าหู้จะเลย ตัวลงตรงนี้เห็นจะมากนะ อืมสาวจานมากเลยใบ นี่นะซุปเต้าหู้ อ่ะ จุ่ม พอกินทันเนาะ เอาลงไปบัดเดี๋ยวมันเละ นี่นะ ประมาณนี้ ปลาก็เริ่มแล้ว มันสิมาเน่าอื่นบ่ เฮ็ดนั่นแหละ นี่พี่น้องเอ้ย